แม่เหี่ยวนี่ จริง
<laughs> เล่นกับลุง สบายดีเร็วเร็วว้า
มาอย่าดึงหางน้องป้า
<laughs> เฮ็ดน้องเฮงนะติลูก เห็นน้องนอนนอนนอน
นอน
เมื่อคืนนี่ไอสองสามเถื่อเมื่อคืนนี่
นอน นอน นี่จะนอน
สบายดีพี่น้อง สิเอาไปเห็นยังนะลูก จะเอาเกิบให้น้องนอน โอ้ย
นอน นอน
ไปเอานะภูมิมาให้น้องนอนนะแพ้ประคำนะแพ้ประคำอยู่ใส่ไป ไปแพ้ประคำให้น้องนอนไป เร็วๆ อืมให้น้องนอนอย่าเอาเกิดขึ้นชุ่งร้ายมันถึกลุงละ หาม เออปลาแพมาลูก
เซอร์ เซอร์
ปลาแพมา เนื้อแน่ๆรถนะเอี้ย มีไก่ขายแล้วนี่ต้นละร้อยนี่ ลุงกี้ซื้ออันไหน หาโตนี่ <laughs>
กินหยัง
เห็นเห็ดแห้งแห้ง เอานมมาป้อนน้องหน่อยตี นมอยู่ใส่ลูก
เฮ็ดน้อง
เห็นในห้องแห้งนะกู
แบะน้อยมัน แบะ
อย่าไปเด้อมันชักมึงได้น้อย บักน้อยบัก กระย่างมัน
แบะ แบะน้อย
ไก่
จับแบะ
โอ้ยมันบ่ได้จับได้ลุงกี้เดี๋ยวนี้ <laughs> มันนั่นน่ะได้เดี๋ยวนี้นะ มันเฮ ดูต้นมะเขือกับบ่ได้ย่างโอ้ยเป็ด บ่ไปลูกบ่ไปลุงบ่ได้ไปหามหาม
มาเด้อให้เด้อพูดเด้อมา
หามมาพี่มา นี่มาแก้มะเขือนี่ลูก นี่มาแก้มะเขือนี่ โดยโดยโดย
ข้ามาแกน
แกะมามะเขือนะไปกิน แกะมะเขือไปกินเลยเร็ว แน่ลุงกี้เอาลูกหมาไว้เมียเรา แล่น แล่น หันหัน ลังปากแตก เห็นไหม ห้องลุงท้า เหยียบร้อย เหยียบร้อย มาหำเอาดู มาหำ
ไม่ใช่
หนังคักดิแท้
ไม่ใช่น้องนอน
บูบูหน่อย เอาน้องเขาลูกเอาน้องเขาเอาหญ้าให้มันกิน อ้าวหัว
หัวหัว
<laughs> เกาหัวยังนอก เกาหัวยังนอก <laughs> ตามลุง ออกมาแล้วมันออกมาแล้วร้อย
เอา
ไผ่ไม้หมาแม่นะ เรื่องไม้ผูกหดขามัน
อุ้ยมากัดข่อยนี่
อุ้มเอาได้ไหมอุ้มเอาได้ไหมมาทำอุ้มเอาได้ไหม
หัว
<laughs>
มาใส่ หมาไผ่
มาไผ่
หมาน้อย โอ้ย
เอา มาหน่อยไล่มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
คอยแล่นคอยแล่น
ลบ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 
อืม เชิญไปล้างมือเลยเด้อพระเอก เมียวเมียว มาเทินมาเทิน
ไปล้างมือไป
ไอโน่มาแล้ว ไอโน่
สบายดีป่ะลูก
ไปใช้ลูก
ได้ยินเนี่ยแม่บังอ้อนว่า ปลาตัวเฮ้ยออกเลยเฮ้ยอย่ามาหดชวนนะ
ไปไปเมื่อไป บออันเอื้อยกับลุง
ห้องเอื้อยนะห้องเอื้อย
ลุงหดเรือเลย
ได้ยินแม่บังอ้อนกัน ว่าว่าไอ้โน่เหยียบล้อไอ้มาว่าซั่น หัว สิไปปิกนิกไปไสเขาถามมา แกตอบเขาเนี่ยได้
ปิกนิกอยู่
ฮะ
นะ
ใครไปปิกนิกกันอยู่ไส
เขาบอกไปวัดดู เขาไปปิกนิกอยู่คอก
ไปตายอยากไปที่เฮานี่
ไปไหม น้อง
ไปสิเอาลูกเตี้ยงเฮ้ยตัวเอาบ่
เอาเออ รับจ้างดูได้
รับจ้างเอาลูกอีก ว้ายให้ซัมเมอร์กวดหนึ่ง
มาติดพ่อเห็นหยัง
ใช้รถเจ้าขี่มาน่ะ เฮ้ยอ้ารถไอโน่คืองามแท้น่ะ
รถแต่ง
รถแต่งอีกไปพาไปเบิ่งรถเด้ เจ้าขี่มาได้จังไดนี่
ไปไปเบิ่งรถในห้องไป อ่ารถแต่งไงลูกเนี่ย
งานกะลายพี่น้องเอ้ยมันเกิดร้านก็อยากไป เดี๋ยวพาไอโน่ไปงานวันเกิดนี่ไปอยู่ไอโน่ ไปอยู่งานวันเกิด เออเดี๋ยวพาไปไป
ตัวประยานไฟมาสอดหัวใจ
ใช่ไอโน่ขึ้นมาขี่ดูขึ้นมาขี่ดู
เออขึ้นไปนั่งมึงดู
เข้ามาญาติ
เหยียบร้อยพอ อันนี้รถขี่มามึงดูพี่น้องโอ้ย
นี่ค่อยๆมา
รถแต่งรถแต่ง
ใช่บักลากะลากลากะยิ้มเน่ ละ ยิ้มเน่
อ่าโหลดโหลดอีหยังเฮ้ยอันนี้นะเฮาจนบ่ฮู้ยี่ห้อมาเลย
จักเท่ากับหู
มืดเธอทางนั้นนะ มืด
อืม
จนบ่ฮู้ยี่ห้อปาดอันนี้มองเปิดอันอันกระแจติไอ้โน่
เออ
เปิดได้นี่แหละตัดหรอบ่นี่จะติดหรอบ่นี่ ปิดบ่ตุ้ย
จักเลยค่ะ
อ๋อจะติดมาได้ได้ซะ
เจ้าจะเฮ็ดผิดเลยยังเมื่อบ่ได้ได้ตัวนี้ ตัวผิดเปิดนั่น
บ่
เออ
อันนั้นแล้ว
ตัวพี่มันมีสองอัน
<laughs> อี
ถ้าไปจู่เพื่อน
บ่ข่อยเอาคืนแล้วตอนนั้นมันอยู่แบบนี้แล้ว
โอ้ย อันนั้นมันเปิดไพ่ประจัก
<laughs> บ่ย่านแม่นซะแล้ว
ดีดอันนี้
ยันเปิดไพ่ข่อยปิดแล้ว
เออ
<laughs> เจ้าอย่าเฮ็ดปิดนะเมื่อบ่ได้เลยเออแต่มีรถดีมให้เมื่อนะ
อันตรายกัน โอ้โหขนาดบ่ยังไพ่ใหม่ ที่อันนั้นแล้วโนโน่นี่แทบบ่กล้าอยาก
โตไอ้โน่ตกลงจะสิได้ไปอยู่อั่นทำงาน
ทำงานหยัง
สลงผิง
เดี๋ยว
เมื่อเฮาบ่ไปครับ
บ่ได้ไป เป็นอะไร ตอนนั้นคือปวดหีดหีด เบาซินสิไปได้ เบาซินได้สิมีหมู่จ้ะ อยากกินฮอดแม่บ่ยันหาย
บ่ บ่อยากไป
อืม
เอามาติดในคอเฮ็ดหยัง
เบาซินบ่มีหมู่เลยซะ ไอ้หนูบ่ได้ไปซ้ำ เบาซินยันบ่ได้ไปอยู่สับปะลุงเลย น้อย
<laughs> บ่มีหมู่
บ่มีหมู่ <laughs> โอ้ยเพาะเอ้ยพุ่งลูกหั้นนะ ไปโทรศัพท์เจ้าอยู่ไสไปโลด
นะพอเอาให้
ตามกัน คือมืดแท้โทรศัพท์ เฮ็ดจั่งใดก็มืด หลายสุดน้องโตโน่บ่ได้ไปซ้ำเคยละก็ เคยละก็รอลุ้นมื้อสิไปแต่ย้านบ่ได้ไปอยู่คันโตโน่บ่ได้ไป บ่มีหมู่
มีหมู่ไป
มีหมู่ผู้ชาย
ตะกี้นัดวัดโตโน่สิไป
เอาด่าดิ
ไอ้เอาดะให้ก็ยากแล้ว
อาดาโตมันก็แล้วแล้วเนี่ย ยังบ่ได้ไปแล้ว
เจ้าได้ค่ะงัว เดี๋ยวนี้
งูควายบ่
เออ
เคยละยังมีสะเอื้อยเบิ่งอยู่
เจ้าเอ้ยก็สิไป
สะเอื้อยก็สิไป
ว่าว่าทางมือมือว่าสิปล่อยควายจ้ะ
โอ้ยข้อยว่าอีดุยมันสิได้ลูกแหละ
เออได้มันบ่ได้จักเทื่อ
วันจันทร์บ่ สิไปทำงานต่อแล้วซุเพิ่นก็ได้ คุณเพือง
มันเครื่องเนาะ
เขาชวนไปปิกนิกบ่บ่ยอมไปพี่น้องเหยียบร้อยไปไสไปบ้านน้ำมงว่าซั่น อยากเอารถมาอ้างนะเบิ่งทรงได้รถงาม
บ่แม่น
<laughs>
เดี๋ยวแปลง
ใช่
โอนไปแล้วแม่
ได้ไป
เคยอยู่นำไอ้หนูเลยนะ
นั่นแหละหมวก ไปใส่
แล้วอยู่ที่เนาะเฮ้ย
โอ้ไม่เอาแล้ว
นั่นมันได้เอา ปลาปลาปลาเพาะไปเลยนะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ก่อน ก่อน
มันลมแห้งก็จนบ่ได้ปกรถซ้ำ
อย่าไปอย่าไปมึงมันแดดนี่ ก่อน ไป
ปาดโตรถหมอ
ไป โน่
เหยียบร้อย
มาโทรศัพท์
โอ้ยย้านบ่ทัน อ้าวเฮ้ยเตี้ยงออกสิไปเลยนะผัดท่านเราไปปักช่องทีเดียวเดี๋ยว อันแล้ว เตี้ยงเราเตรียมพร้อมสิออกแล้วนี่
ต้มต้มไก่ไว้ตา ใส่นั่นแบบ
โพ พอเจ้าของวันเกิดยังมาสิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้เลยมัน ลบคลิปแล้วกันนั้น เป็นยังไง